ท่านอัตตรักโขภิกขุถามมาว่านโยบายการเผยแพร่ศาสนาของแต่ละศาสนานั้นมีแนวทางแตกต่างกันเช่นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และอิสลามโดยเฉพาะอิสลามใช้อำนาจกดขี่จนกระทั่งพุทธศาสนา ถูกทำลายจากประเทศอินเดียจนหมดเรื่องนี้ มีความรู้สึกอย่างไรข้อสองเรามีวิธีป้องกันอย่างไรที่จะไม่ให้ศาสนาเป็นเครื่องมือของนักการเมือง เพราะเคยมีมาแล้วในอดีตและศาสนาทุกศาสนาใน โดยมากมักเป็นเครื่องมือของนักการเมืองเกือบทุกชาติ ขอให้ช่วยให้ความเห็นด้วย สำหรับข้อแรกนี่นะ ก็ความเห็นที่แล้วมาก็ไม่มีอะไรก็เป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธเราระวังตัวผมถึงชอบใจภาษิตของศาสดาในศาสนาซิกของแขกเขาไง พวกซิกเขามีคำสุภาษิตที่น่าคิดนะเขาบอกว่า เราจะไม่ก่อภัยให้กับผู้ใด ในขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมรับภัยจากผู้ใด นี่เป็นลักษณะแท้ เพราะนั้นชาวพุทธเราควรจะเอาสุภาษิตของศาสนาซิกมาใช้ ในนโยบายป้องกันศาสนาว่าในขณะเดียวกันในการเผยแผ่ศาสนาเหล่านั้น เราจะไม่มีการกดขี่ศาสนาอื่นเขาไม่ไปรุกรานศาสนาอื่นเขานโยบายอันนี้ไม่ใช่นโยบายใหม่เป็นนโยบายที่พระพุทธเจ้าท่านใช้มาตั้งแต่ครั้งพระองค์แล้ว นี่ พระอนุปวาโดอนุปคาโตไงล่ะ วันมาฆบูชาจตุรงคสันนิบาตน่ะพระพุทธเจ้าประชุมพระอรหันต์ 1,200 กว่ารูปเนี่ย ประชุมเพื่อจะทำข้อตกลงในนโยบายเผยแผ่ศาสนาประชุมน่ะกำหนดนโยบายเผยแผ่ศาสนาให้ฟังว่าในการเผยแผ่ศาสนานี่เราต้องสังวรนะต้องใช้ขันติจะไม่กล่าวร้ายบรรพชิตในศาสนาพุทธจะไม่กล่าวร้ายคนอื่นเขานี่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาเป็นการตกลงกำหนดนโยบายการเผยแผ่ศาสนานี่ครั้งเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ เผยแผ่ไปทั้งที่ไหนไม่มีการลุกลานศาสนาอื่นที่นั่นไม่มีมีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขและมีการที่จะร่วมมือกับศาสนาท้องถิ่นกระทั่งกลมกลืนเป็นศาสนาเดียวกันไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นในเมืองจีนในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยศาสนาพุทธแพร่เข้าไปในเมืองจีนก็กลมกลืนกับศาสนาขงจื้อศาสนาเต๋ากระทั่งคนจีนนี้แยกไม่ออกนับถือพร้อมกันทั้งสามศาสนาไหว้ทั้งพระพุทธไหว้ทั้งขงจื้อไหว้ทั้งเซียนไหว้พร้อมไปหมดไหว้เจ้าไงล่ะเนี่ย แล้วก็ในพวกญี่ปุ่นก็แยกชินโตกับพุทธไม่ออกนับถือปนเปกันทั้งนี้เพราะว่าพุทธศาสนาไม่มีนโยบายลุกลาน ไปถึงไหนมีแต่จะทำความอารีอารอบกลมกลืนกันไปอุปมาเหมือนกับน้ำไหลไปก็จะให้ความร่มเย็นแล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับภาชนะที่ใส่พุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราเอาถังมาใส่น้ำน้ำก็เป็นรูปถังเอาโอ่งมาใส่น้ำน้ำก็เป็นรูปโอ่งแล้วแต่น้ำจะไหลเข้าในภาชนะอะไรกลมกลืนกันได้หมด นี่เป็นลักษณะพุทธศาสนาเราเป็นลูกศิษย์แล้วก็ถือนโยบายนั้นตามจากพระศาสดามาอนุปคาโตอนุปวาโดไม่มีการกล่าวร้ายไม่มีการเบียดเบียนกัน ในหมู่บรรพชิตนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ศาสนาเราถูกพวกศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นเขาเบียดเบียนอันนี้สำคัญมากหาทางป้องกันวิธีป้องกันก็คือว่าตัวนักเผยแผ่เองเนี่ย จะต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ถ่องแท้ จนกระทั่งมั่นใจตัวเราเองว่าอิทธิพลอะไรในโลกจะมาล้างสมองให้เรา แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ศาสนาเราถูกพวกศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นเขาเบียดเบียนอันนี้สำคัญมากหาทางป้องกันวิธีป้องกันก็คือว่าตัวนักเผยแผ่เองเนี่ย จะต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ถ่องแท้ จนกระทั่งมั่นใจตัวเราเองว่าอิทธิพลอะไรในโลกจะมาล้างสมองให้เรา กบฏต่อพระรัตนตรัยไม่ได้ อันนี้สำคัญ ถ้าเรายังโลเลไม่มั่นคงในธรรมะในศาสนาตัวเองยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไม่รู้ชาติหน้ามีจริงไหมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมามีจริงหรือไม่มีอย่างนี้แล้วอย่าไปเผยแผ่ดีกว่าเพราะว่าแสดงว่าจิตใจเราไม่มั่นคงแล้วถ้าไปเจออุปสรรคหรือถูกกดขี่อะไรเข้าเราพร้อมที่จะล้างสมองพร้อมที่จะเปลี่ยนทิฏฐิพร้อมที่จะทรยศต่อพระรัตนตรัยอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่เป็นนักเผยแผ่ที่ดีแล้วเราต้องมั่นคงอะไรสึกอะไรสงสัยต่อปัญหาในศาสนาพุทธเช่นปัญหาเวียนว่ายตายเกิดปัญหาเรื่องนิพพาน ซึ่งเรายังสงสัยอยู่ต้องหักซักกันให้ หมดไส้หมดพุงกันเลย ให้หายสงสัยหมดกระทั่งมั่นใจว่าเขามาในรูปไหนเราต้องมั่นใจในรูปนั้นว่าเขาจะมา ล้างสมองเราไม่ได้อย่างนี้แล้วเมื่อเราไม่ถูกอิทธิพลใดล้างสมองได้เราก็จะมีกำลังใจมีบุคลิกลักษณะมีความเชื่อมั่นพร้อมที่จะไปสั่งสอนอบรมคนอื่นเขาให้เขาเชื่อตามที่เราเชื่อ ก็สิ่งที่เราเชื่อเองเรายังไม่แน่ใจสอนให้เขาเชื่อตามเราได้ยังไงใช่ไหมครับพอเราแน่ใจแล้วเราก็สามารถทำให้เขาเชื่อตามที่เราเชื่อได้ สำหรับ ข้อ2นะมีวิธีป้องกันไม่ให้ศาสนาเป็นเครื่องมือนักการเมืองอย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่ ศาสนิกชนอีกเลยครับถ้าเรารู้เท่าแล้วเราก็ใครจะมาต้มเราก็ไม่ได้เขาจะมาอ้างว่าเอาศาสนาบังหน้าโดยที่เอาลัทธิการเมืองเข้าแทรกเรารู้เท่าแล้วเราก็เห็นว่าคนคนนี้เขาพูดโดยโลภะหรือพูดโดยโทสะหรือพูดโดยโมหะ นี่เราเรื่องราคะโทสะโมหะเขาจับก็แล้วกันอย่างพูดเรื่องสันติภาพทั่วโลกพูดถึงสันติภาพ ทุกคนบอกจะให้สันติภาพกับโลก แต่ไอ้คนพูดน่ะก่อนอื่นมันเองก็ไม่มีสติแล้วเพราะใจมันมีโรคโกรธหลงอ่ะเพราะนั้นอย่าไปเชื่อเลย คนนี้ที่เราเชื่อนั่นคือพระอรหันต์เชื่อผมเถอะครับ พระอรหันต์เท่านั้นที่จะนำสันติภาพมาให้กับโลกอื่นจากพระอรหันต์แล้วโกหกเราทั้งนั้นอย่าไปเชื่อ เพราะฉะนั้นเรารู้ข้อนี้แล้วเราสบายใจเราเชื่อแต่พระพุทธเชื่อพระธรรมเชื่อพระอรหันตสงฆ์ พอแล้วนอกจากพระพุทธพระธรรมพระอรหันตสงฆ์แล้วใครมาพูดให้เป็นเทวดามาไม่เชื่อ ทำไมถึงไม่เชื่อ บอกว่าเราย้อนบอกว่าแกยังมีโลภโกรธหลงอยู่เพราะฉะนั้นฉันไม่เชื่อแก กิเลสของแกเท่ากับของฉันเพราะฉะนั้นเมื่อแกเท่าของฉันแล้วคนใดมีโลภโกรธหลงคนนั้นก็พร้อมเสมอที่จะเป็นเครื่องมือของใครก็ได้ คนนั้น มีพร้อมเสมอที่จะขายอุดมการณ์กินก็ได้ คนนั้นพร้อมเสมอจะพูดเพื่อผลประโยชน์ตัวเองพูดเพื่อผลประโยชน์ของ คณะของตัวอย่างน้อยก็พูดเพื่อผลประโยชน์ประเทศของตัวเพราะฉะนั้นไม่เชื่อ ต่อเมื่อใดแกเป็นพระอรหันต์มาพูดเรื่องสันติ ฉันจะกราบไหว้ฉันจะเชื่อเราพูดอย่างนั้นแล้วเขาถามว่าแล้วท่านเชื่อใครบอก คนที่ฉันเชื่อแล้วนี่ไงนี่ชี้ให้เขาดูนี่ องค์เดียวเป็นนาถะฉันเชื่อท่านผู้นี้ เพราะท่านไม่มีกิเลสแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วชี้ไปที่นี่ คนอื่นที่ไม่เชื่อนี่เราต้องมั่นใจสร้างปรับปรุงจิตใจปรับปรุงทัศนะเราใหม่ คืออย่าตั้งตัวเราเอากิเลสเข้าวัดทีเดียวอย่าไปเอาเรื่องอื่นวัดเรื่องอื่นวัดอะไรดีไม่ดีเราถูกเขาโฆษณาหนักๆเข้าเราจะลืมตัวไปนึกว่าเห็นจริงตามเขาเราต้องวัดว่าไอ้หมอนี่พูดมันพูดโดยมีกิเลสอยู่ในใจหรือเปล่าต้องถามนึกถามต่อมันมีนี่โลภโกรธหลงต้องมีมันพูดด้วยความโลภบ้างพูดด้วยความโกรธบ้างอย่างน้อยพูดด้วยโมหะเป็นปัจจัยเป็นเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่พูดด้วยโลภโกรธหลงเป็นเชื้อแล้ว อย่ามาพูดในป่วยการเลยปากหักเราก็ไม่เชื่อแต่ว่างั้น เขาบอกว่าไม่ได้สิเราต้องเชื่อใครคนใดคนหนึ่งไม่มั่นเหมาะลงไปชีวิตเราจะไม่มีความเชื่อไม่ได้เราก็มีสิคนที่เราเชื่อนี่ก็ท่านผู้นี้ชี้ไปที่พระพุทธรูปท่านผู้นี้แหละที่ฉันเชื่อนี่ คนอื่นฉันไม่เชื่อหรอกนี่เพราะฉะนั้นศาสนาเราก็จะหลุดพ้นจากเครื่องมือนักการเมืองไปใครจะมาพูดเราไม่เชื่อนั้น อันนี้สำคัญนะครับศาสนาคริสเตียนเขาเน่ะเขาเชื่อแต่พระเจ้ากับพระเยซูว่าเป็นผู้ไถ่บาปเขา ใครๆพูดเขาไม่เชื่อหมดผู้บาทหลวงอ่ะเขาเชื่อแต่พระเยซูจะเป็นผู้ไถ่บาปปักใจเลย เป็นอาจจะละศรัทธาในศาสนาเขาเลย อาจจะศรัทธาของเขาไม่ใช่ของเรานะของเราก็เป็นโสดานะไม่อาจจะละศรัทธาของเขาน่ะอนุโลมไม่อาจจะละศรัทธาเพราะว่าเขาปักใจเขายอมตายนี่ ถ้ามีใครมาจ้างเขาล้านหนึ่งบอกว่าพระเยซูไม่ดีเขาไม่ยอมรับจ้าง ผู้บาทหลวงอ่ะเขาถึงขนาดนั้นอ่ะคือเขาสามารถอบรมล้างสมองปลูกไอ้ ความเชื่อถือความภักดีอย่างดื่มด่ำชาวพุทธเรานี่ขาดความภักดีในศาสนาของตัว เราถึงถูกเขากวาดออกมาทีละประเทศสองประเทศอ่ะ อ้าวถูกเขากวาดมาทีละหมดเจ๊งออกถูกเขาตีเจ๊งออกมาทีละประเทศสองประเทศแต่เวลานี้ผู้ศาสนาเราเนี่ย เพราะอะไรชาวพุทธเราขาดความภักดีในพระพุทธธรรมประสงค์ไม่มีความภักดีเชื่อตามๆกันมาพ่อแม่เชื่อนับถือตามกันมา และที่จะเกิดความภักดีก่อนจะต้องรู้คุณค่าของศาสนาว่าศาสนาเราดียังไงถ้าไม่รู้คุณค่าจะภักดีกับกาอะไรล่ะ ใครๆเราไม่รู้สมบัติของเพชรในมือเราเนี่ยใครมาหลอกเราบอกเอ้ยในมือแกมันไม่ใช่เพชรทิ้งไปเถอะมันจำขี้หมาน่ะ เอานี่ดีกว่าก็ยื่นหินให้เราก้อนนึงบอกนี่เราเว้ยเพชรเอาไปเถอะไอ้ก้อนนี้ทิ้งไปเถอะ เราไม่รู้คุณค่าของเพชรเราทิ้ง แต่ถ้าเราคุณค่าของเพชรแล้วใครอย่ามาหลอกอย่ามาตีกินเลย ให้พระอินทร์มาเขียวๆพูดอะไรฉันก็ไม่ยอมทิ้งเพชรเม็ดนี้เพราะฉะนั้นเรารู้คุณค่าแล้วเรากำเรายิ่งแน่นยิ่งขึ้นสิรู้เขาจะมาทำลายเราต้องยิ่งกำมายิ่งแน่น ตอนนี้ชาวพุทธเราไม่อย่างนั้นนี่นะ ส่วนมากไม่รู้คุณค่าศาสนาพุทธมีดียังไงไม่รู้ เพราะศาสนาพุทธเรากว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินเรียนกันตั้งตลอดชาติก็เรียนไม่รู้จักหมด เนี่ยไม่เหมือนศาสนาคริสต์หนังสือ2 เล่มก็จบแล้วอ่าน2 วันก็จบวันหนึ่งอ่าน New Old Testament พรุ่งนี้อ่าน Old Testament 2 วันจบหลักศาสนาบริบูรณ์แล้วไม่มีอะไรจะศึกษาแล้วเอาหลักศาสนาเข้ามาในกระเป๋าก็ยังได้พิมพ์เป็นสมุดเล่มเล็กๆพ็อกเก็ตบุ๊กสอดเข้าไปของพุทธศาสนาน่ะ 84,000 เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กไงไปอ่าน2 วันไงปีอ่านไม่จบอ่านคาถาฎีกาด้วยอ่านประกรณ์วิเศษด้วยตลอดชาติอ่านไม่จบอ่านมหายานหินยานด้วยเกิดมาอีก5 ชาตินี่จะอ่านจบไหมตำรามากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นน่ะมันถึงลำบากว่าเราทำยังไงถึงจะสรุปสาระสำคัญของศาสนาวิธีสรุปสาระสำคัญของศาสนาเนี่ยก็คือว่าต้องปลุกใจให้เกิดความภักดีต่อพระรัตนตรัย สร้างความภักดี ไม่ให้เชื่อใครเว้นแต่เชื่อพระพุทธ พระพุทธพูดเมื่อเชื่อไม่ใช่พระพุทธพูดไม่เชื่อพระอรหันต์พูดเมื่อเชื่ออื่นจากพระอรหันต์พูดไม่เชื่อต้องพูดอย่างนี้แล้วเราปักใจอย่างนี้แล้วพอแล้วศาสนาพุทธเราไม่เป็นเครื่องมือใคร สำหรับข้อนี้นะฮะ